สวัสดีครับน้องนานักตกปลาทุกทุกท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติ ฟิชชิ่งครับผมในปีที่ น่าจะสามร้อยสี่สิบหรือสามร้อยห้าสิบครับผมน้ำหมายนิปปอนครับผมวันนี้เป็นวันศุกร์วันหยุดอีกวันหนึ่งครับพรุ่งนี้ไปทำงานนะครับเดี๋ยวมาลงหน้าเดิมนี่อีกทีนะครับตรงตอไม้นี่ครับดูว่าจะมีตัวปลาหรือเปล่าครับผมน่าจะมีการลงข่ายไปบ้างแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับ อี พี ที่สามร้อยห้าสิบครับนะหมายนิปปอนตะเพียนตัวแรกมาแล้วครับ
ครับ
อืมตัวสวยๆครับ
ว้าว
ปลานิลน้อยครับ โอ้ ตัวอะไรครับ นิลตะเพียนครับผม เต็มปากทั้งคู่นะครับ เล่นดีจริงๆ อ๋อตะเพียนสวยๆครับ กินลอยครับตะเพียน ว้าว สวยครับ สวยๆงามครับอ้วนๆครับ ผมตอนนี้มาใกล้มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วนะครับใน อี พี ที่สามร้อยห้าสิบหน้าหมายนิปปอนครับผมเดี๋ยวเราต้องจบการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้ครับผมเครื่องเสียงแรงครับผมวันนี้โอ้ปลาเล็กปลาน้อยเยอะครับผมไม่เจอนินโบโบเลยครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับ อี พี ที่สามร้อยห้าสิบกับหมายนิปปอนครับผมอาทิตย์หน้าเราไปจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมเดี๋ยวมาดูปลารวมกันครับผมก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับ ช่องน้าชาติฟิชชิ่งครับผมในปีที่สามร้อยห้าสิบน้ำหมายนิปปอนครับผม วันนี้เป็นวันศุกร์แล้ววันศุกร์ พรุ่งนี้เป็นวันทำงานแล้วครับวันเสาร์และวันอาทิตย์หยุดครับจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมมาดูปลารวมกันครับผม ครับผม พอได้ตัวไปครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับผมไซส์แว้นครับผมสามสี่นิ้วครับผมทั้งนิลทั้งตะเพียนนะพอได้ไปครับน่าจะสักสี่ห้าโลนี่มั้งครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ